ยอดี่คาะดาน่าค่นลิ้งจะมาเปิดพัฒนาการหออเดฟามีนะอนเดฟามีเกิดวันที่เท่าไหร่เออีสิบเอ็ดเดือนห้าสองสองพันอนหารอ้อยอาโอเคค่ะอ่าอเฟามีเกิดวันที่สิบเอดด็ดเด้เดือนห้านะปีหกหนึ่งเด้ นะคะสามลบสองก็สองนะตอนนี้อดีตฟามีนี่อายุ2ปี6เดือนกับอียี่วันนะคะีหกหกเดือนเนี่ยนะคะมีทั้งหมด5ด้านนะด้านที่1ก็คือด้านการเคลื่อนไหวด้านที่2องก็คือด้านการเอมันวรรณคศิปัญญาด้านที่3ามก็คือการเข้าใจภาษาด้านที่4ก็คือการใช้ภาษาส่วนด้านสุดท้ายก็คือด้านาการช่วยเหลือตนเองและสังคมนะ ระหว่างที่เกิดพัฒนาการก็กคือถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะไม่ให้คุณแม่เนี่ยช่วยน้องในการทำด้วยเนี่ยทำนีนะคะพยายามให้น้องเนี่ยทำยตนเองเพราะว่าจะได้รู้ว่าพัฒนาการของน้องที่แท้จริงเนี่ยทำได้หรือว่าไม่ได้อยู่ในช่วงอายุไหนนะคะถ้าทำไม่ได้ณวันนี้ก็คือไม่ไม่ใช่ว่าน้องเนี่ยพัฒนาการล่าช้าหรือว่ายังไงจะให้โอกาสกับได้กูอีกหนึ่งเดือนแล้วก็หลังจากนั้นก็คือจะนัดมาตรวจซ้ำอีกทีหนึ่งนะคะ

แ่นอวะพอล้วสวยไหมส่แตกิได้ยุตได้เลย sophie depany, hehehe, ni hehehe, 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 Sagi, sagi, sagi Sagi, hehehe, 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 โตโตเยอะป่ะกับปอนี่อาสุดานะสตงออเดตโตโตเด่ะหนูชื่อโตโตตัวโตโตตัวตรงจังอ่าี่นามาโตโตเด่ะตัวเป็นตัวยุบบ่ยุบซ่าหน่าอืมว่ตู้เดี๋ยไปอยากต่แม่ฉันสอนสั่งให้ช่วยแต่งตัวสวมเสื้อกางเกงให้เก่ง ไม่กลัวหนูฝึกแต่งตัวแม่ชมเก่งจังนะคะอด d ตโต t ตนิแตง a งอมีเย a นี่ฮัจารสุ่อดิโตโตนี่ปากกาบาดสดีกี้เดปากกาสุวดีกีอ่าอดีตากกปานาลปากกาบาดิสดีกีปานาลควักกันดวปานาลเก่งจังเลยฮะแตงห่าุดปอดงงานนี้อ่าฮ i ตนี่ยนามโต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 อยาป บาจูเนี่ยพักบาจูประตานี้พักทับงสองพูลอ่ะนะแต่บอกไม่ได้พักบาจูนี่หนูได้ฝึกหัดติดกลัดกระดุมทำยานสุขุมมุ่งม,มั่นตั้งใจสอดสอดดึงดึงถึงจะยากไปแต่หนูทำได้แม่ก็ชื่นชมนะแต่บอกเยปาหน้านี่ มามีโนิัจานิยบยเรบกังิดีกเดะเมอยุบกั้งิบาสีกินนีอะไรสิคิรบยบอบุเลมามันเก่งจังเยโตโ้ดีามีปานาไนาี่ปานาอดีามีคลิกนี่ปลาจานะอ o อออ a ๋ออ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 ๋อย๋ออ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  ง่ายจริงเมื่อหนูปวดฉี่หนูถอดแล้ววิ่งไม่ต้องประวิ่งฉี่ราดการเกงอ่าบริบาลการศึกอะไรบาคารศวดีปาหน้าแห่เก่งไหมเก่งค่ะบยิบาลกระจิงอ๋อเวยกมามีอะตอนมีมีมีอะไรหนัเริงนี่ยังกี่มาสยามแม่กี่กระจิงประจักษ์ศรกดีดี Bila kecing, bila pakai pampers tu Nah, keng mai King. Hmm Adik ni, nak ni tu kata nak lah. Lek, adik nak panggil tu kata kan nak panggil adik ni kok ya Panggil adik Haa, panggil adik ni, tengok adik ni dia buat apa ni, buat ni ni oh, Kok, kak. Adik duduk tidur Haa, adik duk tidur Adik duduk buat apa ni Adik duduk tidur Haa, pahala semua, adik duk buat apa ni hak ni Adik duduk tidur Haa, kain mai atas meja, adik tak atas meja lah. Yeah. Ha. Adik tak atas meja. Uh, okay, ha, terima. Adik tak bawah uh, meja. Okay, terima. Adik ambil kau ni tak bawa meja. Okay. Adik ambil kau ni tak atas meja. Okay, terima. Okay, Malau aku kotak anak nak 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 dengar? Ah nak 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 lagi. nak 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 <Okay. S 2> อาการด้านกล้ามการเคลื่อนไหวนะก็คืออาเดฟ้ามีนี่สามารถกระโดดทมเชือกได้นะแล้วก็กระโดดทมเชือกไปข้างหน้าได้นะคะถือว่าผ่านแล้วก็คว้าลูกบอลขนาดเล็กโดยยกมือขึ้นเนีย่ยศีรษะนี่ก็คือถือว่าผ่านแล้วก็ด้านกล้ามเนื้อมันเรียนสติปัญญาเนาะ ก็คืออนดซสามารถก่อต่อก้อนไม้ได้แปดก้อนได้โดยไม่ล้มนะคะแล้วก็รู้จักจํานวนนะคะหนึ่งก็คือถือว่าผ่านเนาะอ่าส่วนด้านการเข้าใจภาษาคืออดดซสนใจฟังนิทานนะแล้วก็รู้จักข้างบนแล้วก็ข้างใต้เนะี่ยข้างล่างสันนาาิษานตมางหูนะคืออเดซทำได้ส่วนการใช้ภาษาคือนะ้องรู้จัก พูดคำกริยาได้สองคำก็คืออาเดตอีโดอาเดบางงูนะอาเดดูโดอ่าแล้วก็การช่วยเหลือตนเองและสังคมก็คืออาเดเนี่ยร้องเพลงได้นะร้องเพลงเป็นนะคะแล้วก็รู้จักรอคอยให้ถึงรอบของตัวเองก่อนนะที่เราเล่นใส่ก้อนไม้ในถ้วยเมื่อกี้นะคะก็หลัง,หลงจากนี้ก็คืออยากให้คุณแม่เนี่ยกลับไปฝึก ดูพัฒนาการเพิ่มเติมในช่วงอายุ2ปี7เดือนถึง3ปีนะคะก็คือให้ดูว่าถ้าพัฒนาการในช่วงนี้เนี่ยถ้าเกินอายุ3ปีแล้วอาจจะยังทำไม่ได้อีกก็ให้กลับมาปรึกษาที่นี่นะแล้วเราก็จะเจอกันอีกทีหนึ่งตอนอาจจะอายุ3ปีครึ่งนะคะค่ะ